รู้อะไรให้รู้จริง ถ้ารู้ผิดตามตามเขามาแล้วมาพูดต่อเนี่ย จะเกิดกรรมไม่รู้จบแบบ infinity และกรรมนั้นจะขยายผลต่อไปทั่วมหาศาล อย่างเช่น พูดผิดมาเป็นเวลาพันพันปี การที่เรารู้อะไรไม่จริงโดยหลักของพุทธศาสนาแล้วเนี่ย พระเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นกรรมที่เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจ น่าติเตียน ดังนั้นจงรู้ถูกและบอกสิ่งที่ถูกต้องออกไป ผลของกรรมที่รู้ผิดและบอกผิดต่อเนี่ย พระเจ้าบอกว่าเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจน่าติเตียน เปรียบเสมือนนะคนเหล่านั้นเนี่ยตกไปนรกชั่วกับชั่วกัน หนึ่งกับหนึ่งกัน หนึ่งกับหนึ่งกันเนี่ยจะเปรียบเทียบว่ามันนานขนาดไหน เปรียบเทียบเหมือนภูเขาหนึ่งลูกสูง สิบหก กิโล กว้าง สี่สิบแปด กิโล เทวดา หนึ่งร้อย ปีจะลงมาเช็ดหนึ่งครั้ง นึกเอาละกันฮะในการตกนรก
นะคำมันจะไปขัดกับคำพุทธเจ้าทันที เหมือนเหมือนคำเขาแต่งใหม่ว่าพุทธเจ้าให้พระอานนท์เอาบาตรพุทธเจ้าเนี่ยไปทำน้ำมนต์ประพรมไปทั่วพระนครราชคฤห์เรื่องนี้แต่งใหม่ทั้งก้อนเลย เพราะว่าเรื่องนี้จะไปขัดมันอยู่ในพระไตรปิฎกเหมือนกันนะ แต่พระไตรปิฎกเรื่องนี้จะไปขัดกับเนื้อหาของพุทธเจ้าที่ตรัสไว้อีกสิบสามพระสูตร ถ้าอย่างนั้นพุทธเจ้าก็พูดขัดแย้งกันเอง อีกสิบสามพระสูตรเนี่ยบอกว่าห้ามทำและพุทธเจ้าไม่ทำ อีกหนึ่งพระสูตรบอกว่าทำได้และให้พระอานนท์ไปทำ ปรากฏว่าพอตรวจไปหนึ่งพระสูตรตัวเนี้ยที่ขัดแย้งกับสิบสามพระสูตร ตัวหนึ่งพระสูตรเนี่ยถูกแต่งใหม่นะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าเขาแต่งใหม่แต่เราอ่านไม่ละเอียด ตัวต้นพระสูตรเนี่ยเขาเขียนเองว่าพระโบราณอาจารย์รจนาไว้ว่านะอ่ามีคนเนี่ยขอรจนาแต่งใหม่นะนี่คือบทพยัญชนะที่เราอ่านไม่ละเอียดนะเขาแยกไว้แล้วนะแต่บางอย่างก็ไม่ได้แยกนะแต่การแต่งใหม่แล้วเลียนแบบวลีคำพูดผู้เจ้าอย่างเนี้ยจริงๆแล้วผู้เจ้าตำหนิไปมาก บอกคนคนนั้นเนี่ยจะตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป